เออ
เอาแบบยายจะเอาแบบมะพร้าวทึนทึกเหรอ
เออ ถ้าแกแห้งก็เอานะแห้งเนี่ยเดี๋ยวมาสอย
อ๋อ อืม ยายเอาแบบไอเอาไปทำขนมอะไรอ่ะไอมะพร้าวทึนทึกที่บอกไง
ทำบ้าบิน
อ๋อ เหรอ
ทำขนมบ้าบิน
ทำขนมบ้าบินเอาประมาณสามสิบลูกใช่ไหมเออเดี๋ยวเราไปสอยมะพร้าวกันด้วยนะคะ
อย่าเข้ามาใกล้ๆนะ
ไม่ได้แล้วกระเด็นนะ
ออกไปไกลๆ
เขาไล่
ไม่ได้ เดี๋ยว
เอาลูกนั้นเลย
เดี๋ยวพิษไอ้นี่ก่อน
นี่เอาลูกนั้นเลย
โดนเข้าไอ้นี่
กระเด็นกระเด็นแบบลูกฟุตบอลเลยนะ
ทลายเดียวกันทลายเดียวกับอันนี้แหละ
กระเด้ง สองเท่าช่วยกันสอยมะพร้าว ร้อนแล้วใช่ไหม
ทลายน้องทลายเดียวอันนี้
กระเด็นกระเด็นไปท้องนา ว้าว กิ๊กเหมือนลูกฟุตบอล
เพิ่งไปเก็บเดี๋ยวทีเดียวเลย โอ้ย
โดนขาแม่ อันกระเด้ง
เหลืออีกตั้งหลายลูกไงยายส่งทลายเนี่ย สองสามลูกไง โอ้ พักก่อน
เป็นไงสอยมะพร้าว สองยายสองยายเท่าเป็นไง
นี่นอนนึกไอ้เหี้ยเอ้ย กูทำไมมันลำบากขนาดนี้วันนี้ นี่พูดกันเรื่องจริงนะ โอ้โหยายส่งนะ
ไปลำบากไปกัน
ลำบากเรื่องอะไรมาสอยมะพร้าวไม่ลำบาก
ต้องหากินใช่ลูกเอ้ย
โอ้ทุกคนทำมาหากินหมดแหละ
ต้องทำคนเดียว ต้องทำคนเดียว
ต้นเนี้ยที่ ไม้สอยแม่หายริมนั่น
ถูกกระเป๋าไหน
นี่ก็แย่ไปนั่นตรงลูกเปล่า
โอ้ยได้
ท้องฟ้าก็สวยนะเนี่ย ตัดกับต้นมะพร้าวเป็นสีฟ้าเลยอะ สวยมาก
โอ้ไม่ไหน
ดูสองเท่าก็หมดแล้วแหละ
แล้วอีกสามลูกนะทลาย
เห็นไหมเมื่อกี้สอยมะพร้าว
เหนื่อยแต่ลูกเอ้ย
โอ้ยได้กี่ลูกกันน่ะ
แบบอีโน่นและอีนี่ห้า
โอ้โหได้ไปสิบเอ็ดลูกแล้วสองยายเท่านี่
หกลูกละ
ไปไปต้นไหนต่อ มาเราตามไป
ตอนนี้ใช้ได้ป่ะยายทรง
ไม่รู้อ่ะดู
ลองเจาะมาสักลูก
เครือเครือนี้หรือเครือนั้น
เพราะว่า ป้าเขาจะเอามะพร้าวแบบไปทำขนมบ้าบิ่นเนาะมันก็ต้องใช้มะพร้าวแบบ ทึนทึกเขาเรียกทึนทึกไม่แก่มากไม่อ่อนมาก
ใช้ได้ป่ะ
เขาก็จะเล็งของเขาดูว่าจะเอาขนาดไหน
ไม่เป็นไร
วัยวัยเจ็ดสิบเท่ากันนะ แม่เจ็ดสิบสาม ขยันนะ
จากอะไรเป็นสีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้ามีตำราอะไรจะมาบอกเหรอ
เงินที่เราได้วันนี้
อืม
เราอย่าเพิ่งใช้
ใช่ โอ้
อ่านี่พูดกันเรื่องจริงนะ
ต้องนอนค้างคืนก่อน
ต้องนอนอยู่กับเราคืนนึงก่อนแล้วค่อยใช้
อืมอืมหนูก็ทำแบบนั้น
จะได้กับเวลาไหนก็แล้วแต่
อืม
เอาแบบนี้ป่ะ
หนูก็ทำแบบนั้นตัวหนูนะแต่ว่าคนอื่นหนูไม่รู้
เออ
อืม
บอกลูกบอกหลานไว้แบบนี้สอนไว้แต่ใครจะเชื่อกันแล้วแต่ บางคนนี่นะ
แต่มาใช้ไปเลย
เงินเดือนออกนี่นะยังไม่ทันถึงบ้านเลยจ่ายเขาหมดแล้ว
กดแล้ว กด เอ ที เอ็ม แล้ว
เฮ้อ
กด เอ
สีอย่าเพิ่งใช้นะลูกนาเอาขึ้นหิ้งเลย
อืม
จุดธูปบูชา
อืม
สามวันแล้วค่อยเอาไปใช้ลูก
อืม
เพราะมันเงินบาป ใช่ไหม เพราะว่า
เห็นขายชีวิตเขาเหรอ
มันขายชีวิตเขา
อืม
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวบวชลูกหนูจะขายงัวบอกสีอย่าพูดแบบนี้ จะเอาทำอะไรก็ทำไปอย่าไปว่าขายงัวเอาเงินมาบวชลูกไม่ได้ มันบาป แต่มาเราก็บอกว่าอย่าพูดแบบนี้สี จริงป่ะยายทรง
คน คนนี้เขาเป็นใครทำไมเขาตัดหน้ากล้อง
แม่ให้
แต่ดกนะต้นเนี้ย
ดก
ถึงลูกเล็กแต่ดก อ๋อลงง่ายด้วย
เนี่ยมันแก่แล้วก็ ร่วงง่าย
ยายเหนื่อยยายตั้งหลักก่อน <laughs>
ต้องตั้งหลัก
แกขาแกก็จะเดินไม่ไหว
โอ้ยดูความแตกต่างดิ ต้นนู้นกับต้นนี้นี่คนละแนวเลยนะ
คนละแนว
อันนี้นี่เออ
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอายังไม่แก่ตูดรวบอยู่เลย
ปัง
ไม่ใช่ เอาใช้ได้เปล่าหมายถึงว่าใช้ได้
มะ มะมะพร้าว
ยังไม่ได้
มะพร้าวพันธุ์อะไรไม่รู้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบลูกสีเหลืองสีทองไปหมดเลย สวยอยู่นะ เอาโห ลูกสีเหลืองทอง ลูกใหญ่ด้วย อ่ะ เช็คเช็คยังไงป้าคอนเหรอ คอนไม่คอนแก่ไม่แก่ยังไงฮะ ได้มันเป็นทึนทึกหรือว่าแก่
ทึก
โอเค ได้ลูกใหญ่ด้วย ป้าเขาเลยตัดสินใจจะเอา ทลายนี้หมดใช่ไหม
ไม่เอาก็ไม่มีแล้ว
ฮะ
เออ
เออได้ได้เยอะนะ
กับข้าว ได้เยอะ
อ่า
เดี๋ยว
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมก่อนอ่ะ
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะ
ท่านผู้ชม
<laughs>
บ๊ายบาย
ลาไปก่อน
อ่า บ๊ายบายบ๊ายบายได้มะพร้าวเพียบเลย